สวัสดีจ้า วันนี้ก็จะมาทำเมนูแกงเขียวหวานนะคะ นะคะทุกคนค่ะ แกงเขียวหวานหมูใส่มะเขือพวงใส่มะเขือกรอบนะคะทุกคน แล้วก็ใส่กะทิด้วยนะคะ ตอนแรกป้านุชไม่ได้ทำ คลิปแต่แรกเนาะทุกคนป้านุชไม่ได้อยู่บ้านนะ ฝรั่งเขาอยู่บ้านเขาก็จะทำคนเดียวทุกคนจ๋าป้านุชก็เลยไม่ได้ทำเนาะ ก็ทำแค่นิดเดียวนะคะทุกคน <laughs> ทำไม่ทัน ป้านุชเพิ่งมานะคะทุกคนค่ะเพิ่งมาเนาะ ก็จะทำแค่สัก1 นาทีก็พอละ เดือดแล้วแหละทุกคน มาไม่ทันจริงๆต้องขออภัยเนาะ คลิปก็เลยสั้นไปหน่อยนะคะทุกคนจ๋า ดีแล้วไม่ต้องไปตัดต่ออีกนะทุกคนทำรวดเดียวเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวป้านุชก็จะพาไปทานข้าวนะคะทุกคนค่ะ ตามมาทานข้าวกับป้านุชนะคะ ดูนะคะทุกคนหน้าตาน่าทานนะเนี่ย เดี๋ยวเคี่ยวมะเขืออีกนิดนึงทุกคนค่ะ มะเขือยังแข็งอยู่เนาะ อีกสักนิดนึงเนาะนี่ยังแข็งอยู่เลย สักนิดนึงสักนิดนึง <coughs> ไฟเป็นไรกระพริบ <coughs> ต้องขออภัยนะคะ <coughs> ฉุน ลองดูอีกสิเอ๊ะโอ้ใกล้สุกแล้ว ป้านุชก็จะไม่ใส่กะเพราเนาะไม่ใส่ใบนางรักนะไม่ได้ใส่ใบโหระพา ไม่ใส่นะวันนี้ไม่มีเนาะยังไม่มีได้เก็บมาเนาะ เดี๋ยวป้านุชจะจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนจ๋า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะรักนะจุ๊บ